หากใครหาร้านเติมคูปองราคาสุดคุ้ม ราคาประหยัด แอดเลย topupsv บริการเติมเกม
สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองไม่โดนแบนแน่นอน เพราะเติมจากตัวเกมโดยตรง อย่าลืมแอด
topupsv บริการเติมเกม หรือ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า หก สาม ห้า แปด
เอาละครับก็สวัสดีน้องๆชาว Last Island of Survival ทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับผมตาหนึ่งเช่นเคยครับทำเองดูเองเพราะไม่มีคนดูนะครับผม แล้วจะรัวไปไหน โอเคครับก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็อยู่กับเซิร์ฟมาตรฐานนะครับผมวันนี้ก็มากับน้องคนเดิมเจ้าเก่านะครับผมกับนวลชวีนะครับ แต่ว่าตัวหลักเขาเข้าไม่ได้นะครับ มาห่างเหินไปนานนะครับผม วันนี้ก็จะมาเรทบ้านโปรนะครับผมวันนี้ก็ลงมาได้หนึ่งวันแล้วนะครับผมอยู่กับน้องสองคนนะครับ ก็เจอโปรนะครับ ก็เลยจัดการซะหน่อยนะครับวันนี้เมื่อตอนกลางวันนะครับ เดินฟาร์มก็เลยโดนยูซี่นะครับ ระยะร้อยเมตรนะเข้าที่หัวนะครับสองนัดเดี้ยงนะ ก็เลยรู้ทันทีว่าเป็นโปรนะครับ ก็เลยกดแบนเอาไว้นะครับผมแล้วก็ส่องดูว่าเขาออฟไลน์ตอนไหน ตอนนี้เขาออฟไลน์แล้วก็เลยมานะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปก็ไม่ได้มีเสียงพูดนะ เพราะว่าคุยใน Discord นะครับ เสียงในการอัดนะครับผมอัด stream มันไม่เข้านะครับ เพราะว่าแอปแอปเขาไม่รองรับนะครับผมสำหรับการ raid จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูต่อกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับพี่ขึ้นมาดูด้านบนนะครับ ดูว่าเขาอ่าแปลนสร้างบ้านเขาสร้างไปแนวทางไหนนะครับแล้วก็ดูทางว่าเราจะ raid ยังไงนะครับ ก็คือผนังเขาทำเป็นบล็อกบัคนะครับสองชั้นนะครับผมก็เลยจะให้น้องขึ้นมา raid ด้านบนนะครับ แต่ว่าน้องเขาไม่มีเครื่องร่อนนะครับ ก็จะให้แปะหลังคานะแต่ว่าเปลี่ยนดีกว่าว่าแปะเป็นประตูเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าขึ้นมาดูแล้วนะครับ ผมว่าอาจจะใช้แค่สองบานเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับพี่จะลงมาดูนะครับว่า เอ่อ ประตูเขาไปทางไหนนะครับผม แล้วก็จะขึ้นไปดูข้างบนอีกทีนะครับผมว่า อ่า ประตูที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ย มันเป็นกี่บานนะครับผมจะได้เจาะถูกนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับพี่ขึ้นมาส่องดูแล้วว่าประตูด้านในนะครับเขามีบานเดียว เขาไม่ได้แปะประตูทับอีกบานหนึ่งนะครับผมก็เป็นประตูแค่ชั้นเดียวแต่เขาทำบั๊กไว้เท่านั้นนะครับ ก็เลยบอกให้น้องนะครับเรทที่ประตูเลยนะครับ แล้วก็จะให้เรทผนัง แบบเรททางตรงไปนะครับ แต่ก็ บอกน้องไม่ทันนะครับผม แล้วก็ตายเพราะ น้องก็แปะระเบิดแล้วนะจะลงไปบอกซะหน่อยว่าเรทตรงนี้ตรงนี้แปะก่อน ตายฟรีครับผม ก็เป็นอย่างที่คิดเลยนะครับว่าประตูเขาแค่บานเดียวนะครับ แล้วเขาไม่ได้ทำบั๊กอีกบานหนึ่งนะ ก็จะให้เรทตรงไปนะครับ เอาละครับ สำหรับตรงนี้ก็เกิดปัญหานะครับ เพราะว่า ไดนาไมต์หมดพอดีนะครับผม แล้วก็เกิด สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นก็คือ บ้านโดนเลทนะครับผม เราก็ต้องรีบกลับไปเพื่อไปดูบ้านของเรานะครับ แต่ก็ ถ้าเขาไม่มี ไดนาไมต์ ถึงห้าสิบลูกเขาก็ไม่สามารถที่จะเลทบ้านของพี่ได้นะ เพราะว่าข้างในเป็นไฮนะครับผม ก็ตอนนี้ประตู เหล็กไปแล้วหนึ่งบานนะครับ เราก็อยู่ไกลซะด้วยบ้านนะ พอพี่มาถึงบ้านนะครับ ก็ไม่เจอใครแล้วนะครับ เพราะว่าเรทเจอ นี่ครับ เจอประตูหายนะครับ ก็เลยไม่อยู่นะครับผมไปเลยทันทีนะครับผม ก็หลังจากนี้ก็ พี่ก็อัพบ้านแล้วก็ซ่อมบ้านนะครับผมแล้วก็ คราฟระเบิดคราฟเป็นปืนกันไปนะครับผมแล้วก็ไปซ้ำต่อนะครับ เราตัดไปดูตอนที่ไปซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เราก็จะเลทตรงเข้าไปนะครับ โอ้ เกือบ เกือบโดนระเบิดอีกแล้ว ว้าว ของเยอะมากครับผม มาดูซิมีอะไร โอ้ แม่เจ้า ชุดไฮเกาะเหล็กครับ เอ็ม โฟร์ โอ้โห นี่ต้นเกมนะเนี่ย มีอย่างเยอะ รู้ดูกระสุน เราไปดูกล่องปืนนะครับ ใส่โชว์น้องสักหน่อยครับ นี่ ชุดไฮเว้ยนี่ชุดไฮเว้ย มันก็บอกก็มีพี่ก็มีพี่ บอกดูในกล่องดูในกล่องปืน บอกดูในกล่องปืนนะครับผม โอ้โห อย่างเยอะ โอ้โห นี่นะครับ คือโปรนะครับผม โบมีได้ทุกอย่างครับ อืม อ๋อโอเคครับ ก็มาสรุปกันนะครับ ก็สำหรับ อ่าบ้านหลังนี้นะครับ ที่ได้ไปนะครับ ก็มีเกาะไฮทั้งหมดสามตัวนะครับ กางเกงสองนะครับ รองเท้าเหล็กหนึ่ง แล้วก็ เอ็ม โฟร์ สี่กระบอกนะครับ ยู ซี่ หนึ่งนะครับ แล้วก็มี เอส เอ็ม จี อยู่สามกระบอก สามหรือสี่กระบอกนะครับผม แล้วก็กระสุนฟ้าอีกเป็นพันนะครับผม อ่ะ แล้วก็มี เกาะ ครับ เกาะกระดงกระดูกอะไรนะครับ อีกมากมายนะครับผม แล้วก็ยานะครับ อีกประมาณ สามสิบสี่สิบ หลอดนะครับ เกือบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับผม ท้ายแล้วก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ทุกคน จุกลูก